มาทำสวนเพราะยังไม่รู้จะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองแต่ง
ทำอะไร ลองเคลียร์
อันนี้ให้ดูจะได้
ปลูกเก็บไว้ปลูกแบบว่า
อืม
เคลียร์จะได้มองว่าต้นมันหล่นแบบนี้มันปะหลอมปะแหลม
เวลาแต่งก็ง่ายๆครับดูกิ่งประธานเป็นหลักก่อนเนาะ
นั่นแหละค่ะมันมีสองกิ่งละ
กิ่งประธานทำหน้าที่ออกซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งหลัก
ค่ะ
กิ่งหลักเนี่ยอย่างที่เคยแนะนำว่าให้ไปทางเดียวดีสุด
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกกิ่งหลัก อ๋อ
นะครับแล้วเวลาแต่งเราจะไม่แต่งตรงนี้ทีตรงนี้ทีมันจะงงเขาให้ไล่จากข้างล่างไปก่อน
อ่า ค่ะ
เพราะถ้าเราเห็นทรงข้างล่างข้างบนเราจะได้จัดทรงได้ถูกว่า ไม่ซ้อนกันไม่ขนานกัน นะครับถ้าอย่างเงี้ยผมก็ อันนี้เขาเรียกใบพอมีถ้าใบพอมีก็ตัดเยอะหน่อยได้นะครับก็จะเคลียร์นี้เลย
เอาเลยเอาเลยอ่ะ สองเคลียร์เลยเดี๋ยวเราจะได้ไปเคลียร์ต้นอื่นมันมีแบบนี้หลายต้น
เงี้ย
<chuckles>
แล้วก็เดือนหน้าค่อยมาตรงนี้ก็ได้เพราะใบเดี๋ยวเยอะเกิน
เอาเดือนหน้า
แต่ตรงนี้ก็ดึงประมาณนี้ได้ครับไม่มีปัญหา
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เขาบอกว่าต้นเล็กๆยังทำไม่ทันค่ะ
ยังไม่แข็งไงมันยังไม่แข็ง
มันยังทำไม่ทัน
เนี่ยเนี้ยก็ได้พอแล้วครับ
ทำต้นใหญ่ก่อน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ย2 ปีนี่ดึงไม่ได้เลย
ส่วนอันนี้
ใช่มันแข็งไป
แข็งปกเลย
อันนี้ยังพอ
บน
ค่ะไม่ได้
ดึงได้แล้วก็อันนี้เนื่องจากตรงแล้วก็ใหญ่
ค่ะ
จริงๆถ้าเราปล่อยเนี่ยมันจะบีบกันโดยธรรมชาติ
จะแข่งกันค่ะใช่จะแข่งกัน
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันครับแค่ตรงนี้เอง
อืม
เนี่ยสวยละอันนี้ไม่มีอะไรเลยดึง3กิ่งลง
อีก 3 ปีก็จบแล้วนะ
3กิ่งลงแล้วตรงนี้พอไม่มีตรงนี้เบียด
อืม
ฉัด2 3กิ่งตรงกลางเนี่ยครับมันจะออกไปเองเลย
อันนั้นก็ไว้อย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องทำอะไรครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรอันนี้ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
นุ่งบน
ข้างบน
ข้างบนแบบเนี้ยขีบไหม
หน่อยหน่อย
เอาออกไหม
ข้างบนนี้มันยังเล็กมากจะขีบไว้ก็ได้แต่ว่า
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างยอดเนี้ยเนี่ยยอดนี้ครับเนี่ยจะเล็กดูใกล้ๆเนี่ยยอดนี้
แข่งกันไหม
เนี่ยแข่งถ้าแข่งก็ต้อง
เริ่ม
แข็งละ
อ๋อมาแข่งกันแล้วอืม
เนี่ยเท่ากันเลยอาจจะเล็มนิดนึง
อ่ะ
เนี่ยถ้าเราเล็มปุ๊บมันจะลงเอง
อืมอืม อืม
เนี่ยมันจะลง
อืม
ใช่
อย่างนี้
อืม
กำลังจะเป็นยอด
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่เล็มมันจะตั้งนะครับเพราะพวกนี้มันดัน
แข็ง แข็งแข็งไอ้ยอดเล็กนี่ก็แข็งละ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะยังไม่แต่งเยอะมากครับตรงนี้เพราะมันยังอ่อนๆอยู่เลย
โอ้ยังไม่แต่ง โอ้
แต่จะเล็มไว้หน่อยก็ได้เล็มไว้สักนิดนึงก็ได้ อย่างเงี้ยประมาณนี้ ส่วนใหญ่พวกนี้ยังขยายยังหมุนได้ยังกลางได้ เพราะนั้นส่วนใหญ่ที่จริงๆเขาก็จะเล็มแค่ตรงนี้ครับเล็มแค่ตรงนี้
ยอดก็ยังไม่ให้เลย
ยอดนี้ยังดีกว่าครับ
เก็บไว้ก่อน
อันน้อยๆ
เพราะพวกนี้มันจะมีธรรมชาติก็จะมีฮอร์โมนจิบเบอเรลลินผลิตโดยธรรมชาติ ถ้าเราเล็มเยอะมากเกินเนี่ยจะทำให้เรา เขาเรียกว่าการยืดมันจะน้อย เพราะเขาจะมีฮอร์โมนโดยธรรมชาติที่เขาผลิตพวกจิบเบอเรลลินที่เราไปซื้อกันนะแพงๆอะครับ
จิ๊บจิ๊บไปเลยอ๋อเขาบอกว่าต้องซื้อจิ๊บมายืด
จิ๊บอ่ะ
ตัดไหมแล้วบางคนก็ตัดเยอะกึบเลย
โอ้โหถ้า
อืม
กึบเลยถ้ายังเล็กมากครับ
ตายอ่ะ
อืม
ไอ้ไข่ไว้ตอนนั้น
แต่ถ้าทางตราดก็จะมีนะพอปลูกได้สักส่วนหนึ่งเขาตัดยอดไปรอบนึงก่อน
ถ้าตัดยอดแล้ว
สูงแค่เนี้ยของธีรพัฒน์สุขใจ
อืม
เนี่ยยื่นมือแล้วก็ตัดละ
ครับ
ที่อยู่คิชกูฏ
ส่วนใหญ่ทางนี้เราจะประเมินเช่นถ้ากลางเขาทรงเขากลางดี เราก็จะตัดทีเดียวเลยสัก4 เมตร5 เมตรสัก 6 ฉัตร 6 ฉัตรนี่ก็พอแล้วครับเหลือๆเลย
เนี่ยแค่เนี้ยเขาบอกตัดเลย
โอ้โฮ
ผมว่าเอ๊ะ
ตัดเลยเหรอ
แต่ถ้าทรงชะลูดเราตัดเร็วหน่อย
ใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อสมมติว่ามันชะลูดนะครับเขาต้องตัดเพื่อให้มันเบ่งข้างก่อน
อืม
อืม
แต่ตัดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็เลื้อยเดี๋ยวก็เลื้อยขึ้นครับ เดี๋ยวก็เลื้อยขึ้นอยู่ดีปกติ
เขาบอกตัดแล้วข้างล่างมันจะได้
ใช่
ขยาย
ขยายเร็วว่างี้นะ
ครับ
อืม
ปาก
การแต่งมันมีหลายสูตรนะต้องบอกก่อนเลย
เออ
ถ้ารุ่นโบราณเขาก็จะไว้อย่างเงี้ย หรือบางรุ่นถ้าใหม่ๆที่ขึ้นอยู่ว่าเขาปลูกระยะประชิดระยะห่างของเราเนี่ยถ้าระยะแบบเนี้ยผมว่าไม่ต้องรีบตัดยอดเร็วถ้ากลางอย่างเงี้ยหมายถึงว่าจัดทรงกลางนะเนี่ยจะลองเงี้ยถ้าทรงกลางอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องตัดยอดเร็ว
อาๆ
ขึ้นไปสัก5 ฉัตร 6 ฉัตรค่อยตัดทีเดียวก็ได้
อันนี้ยังไม่ได้คิดตัดยอดแต่หมายถึงบางต้นมันยังไม่มียอด
<chuckles>
บางต้นล้มไปเลยค่ะ
เนี่ยครับอันนี้พอได้เนาะก็คือแค่นี้เองครับ
แบบนี้ผมต้องดึงลงไหมอาจารย์เนี่ย
ครับ
ต้องดึงลงหน่อยไหม
อันนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
ปลายปานเชิดไว้ป่ะ
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวพอยอดหนักมันลงมาเองครับอันนี้กำลังดีครับ
ลงแล้ว
ถ้าขนาดไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเผื่อว่าตอนเขารับลูกด้วย
ได้นะ
ต้องเผื่ออันนี้ได้ครับอันนี้เกิน 4-5 ได้
ได้
เนี่ยผมว่ากำลังดี <laughs> เนี่ยกำลังสวยเลยนะ
เดี๋ยวมันก็โน้มเออ
บางอันเชิด
เดี๋ยวใบมันหนักมันก็โน้มอะค่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวอีกสักเดือนเดือนครึ่งเนี่ยพอใบมันจะใหญ่กว่าเดิม
ใช่
อย่างเงี้ยขีดเลยได้
พอใบหนักมันจะโน้มเองมันเลยค่ะ
ตัดเลย <laughs> ตัดเลยครับพี่
ได้นะ ผมก็ ตามจัดการอยู่เรื่อยเนี่ย
เนี่ย
บอกก็ต้องช่วยผมบอกผมคนเดียวไม่ไหวแล้ว
<chuckles>
ครับ
อีกเดือนเนี่ยแต่งไม่ไหวเนี่ย
เดี๋ยวให้อาจารย์เดินมาทางนี้มาเดี๋ยวเห็น
น่าจะ
ได้
ไม่ทุกโซน
มีต้นไหนที่ไม่แน่ใจบอกเลย
เดี๋ยวเห็นไม่ทุกโซน
อีกเดือนจะแต่งไหวเลย
<chuckles> ต้องแต่งเล็กๆเนี่ยดีค่ะ
โซนนี้ต้องจัดการยอดหน่อยดีกว่า
พอใหญ่แล้วมันแข็ง
อันนี้เนี่ยครับ
800 กว่า
แนะนำ
อืม
อันเนี้ยครับเนี่ยถ้าเป็นแง่มหนังสติ๊กอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้อง
รวม 900
ตัดเลยออก
เคลียร์ไปเลย
โอ้ย 900ต้นเลย
ตัดเลย
ปลูกคู่ไง
ใช่
พอดีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่เป็นไร
มีปลูกเดียวไม่กี่หลุมหรอก
ๆอ๋อ
เดี๋ยวเอา มาฉีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
มีปลูกเดียวประมาณสัก30
เนี่ยเหมือนกันแง่มหนังสติ๊กนี่ไม่ได้
20 ต้น
ใช่ๆ
เลย
ปลูกคู่ก็8
อันนี้ก็เรียกหัวแตกละ
หัวแตก
หัวแตกกิ่งจะเล็กก็ต้องเคลียร์ไปเลย
ตี 850
เอาออก อันนี้มันจะเริ่มมี
จะเล็กขอใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ อันนี้เหมือนกันอันเนี้ยมันเป็นแง่มปุ๊บแต่อันนี้มันดันสวย
ใช่
อา
เราก็ต้องเอาอันนี้ออก
เนี่ยเขาเริ่มตัด
อย่างเงี้ย
อา
อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องดึงครับ
เขาเริ่มตัดยอดแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาตัดยอดไปแล้วก็
อันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเล่น
ไม่รู้อันไหนเป็นยอดดี
ไม่รู้ว่าไหนเป็นยอดดีตอนเนี้ย
เหมือนกันเลยเท่ากันด้วย
เหมือนกันแล้วก็ด
แต่นนใหูญ่กว่านิดนึง
ถ้าอันนี้มันยังพอรัดตรงได้ครับอันนี้แค่นี้ก็ได้ครับแต่ต้องดึง คือถ้าไว้เฉยๆเนี่ยมันจะไม่ไป
ไม่ไปอ่ะค่ะ
แต่ถ้าดึงเราก็เหมือนว่าเราแต่งตั้งอ่ะ <laughs> เราแต่งตั้งใครเป็นประธานแล้วไม่ไปเบียดเขา
ค่ะ
เขาก็จะไปนะแต่ถ้าเราไม่แต่งตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะ ตู้
แข่งกันเอง
ตอนเดี๋ยวอันนี้จะเป็นยอดไหม
ต้องคอยดูแล
เนี่ยถ้าลงเนี่ยถ้าไม่มีใครเบียดเขานะ ถ้าไม่มีใครเบียดเขาเนี่ยเขาไปเลย
ดึงมา ดึงไปนู่นนะ
อันเนี้ย แต่ถ้าเบียดเมื่อไหร่เขาก็จะไม่ไป
ไอ้ตัวนี้
เริ่มจะไปสองยอดแล้ว
เนี่ยเราก็จะอย่างเงี้ยแค่นี้พอครับ
มันน่าจะโต
นี่ก็เหมือนกัน พอยอดขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ถ้าโหดหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันสวยอยู่แล้วเนี่ยผมจะเอานี้เลยอาจดึงก็ได้ดึงก็ได้
อ่า ค่ะ
หรือดึงก็ได้เออ
อย่างนี้อาจารย์
ครับเนี่ย
ได้ไหม
ใช่ได้ครับ
ดึงก็ได้ค่ะ
ดึงไว้ก่อน
แล้วอัน
อืม
แล้วเดี๋ยว
นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวอนาคตเอาออก
โน้มลง
อ่าใช่ครับ
นะ เรียมๆแถวนี้
ใช่เหลี่ยมแถวนี้
ปรุงไอ้นี่ก่อนปรุงไอ้นี่ก่อนป
เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นทรงละ
รุงอาหารก่อน
ใช่ใช่ต้องเหลือใบไว้ให้ปรุงอาหารบ้าง
ปรุงอาหารหน่อย เป็นในครัวหน่อยอาจารย์บอกเป็นในครัว
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ต้อง
อันนี้เป็นทุเรียนเม็ดน่ะยังไม่ได้ติดตา
ขึ้นงานคู่ อ๋อยังไม่ได้
ป่าอันนี้พัน
อันนี้ทันอัน
ต้นซ้ายเนี่ย
เนี่ย
นั้นทัน
ทุเรียนเม็ด
จริงๆอ่ะตรงเนี้ยสวย
อันนั้นยังไม่ได้แต่งค่ะ
เนี่ยถ้าเป็นผมก็จะเอานี้ออกเลย
ค่ะออกเลย
เนี่ย
มันจะเวียนมาไหม
เวียนครับเวียน
เวียนเดี๋ยวเวียน
ข้างบนนะ
เดี๋ยวมันหมุนครับ
กำลังเวียน
อันนี้มันเป็นกิ่งข้างเดี๋ยวมันหมุน
ใช่
แต่ส่วนใหญ่อะไม้อะถ้าเป็นกิ่งข้างอะไม้เราต้องคอยสลับด้านบ่อยๆ
โอ้
เพราะเนี่ยตอนนี้มันกำลังหมุนมาปุ๊บถ้ามันติดไม้นะมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้
ไม่ไป
ไม่เราก็ต้องไปช่วยเขา
ครับหรือไม่ถ้าต้นพอได้ก็เอาไม้ออกยิ่งเร็วยิ่งดี
ช่วย
แต่นี่เดี๋ยวหมุนครับเดี๋ยวหมุน แต่ถ้าตรงนี้ปุ๊บไม่ได้แล้วเพราะนี่มันเล็ก
เกะกะ
เล็กแล้วก็ไม่หมุน แต่นี้เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมันรัดตรงเหมือนเป็นต้นเดียวเลย เราเห็นเหมือนไม่สวยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวพอมันรัดตรงก็ตรงมันขึ้นเลย
อืม
ไอ้กิ่งรางกันได้ระยะนะจ๊ะ
นี่มันก็สวยนะเนี่ย
นี่ได้ครับนี่ได้อยู่
เอาสูงเนี่ย
<laughs> เออ
นี่เดี๋ยวก็หมุนครับเนี่ยทรงได้เลย
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยพอตัดไปปุ๊บเดี๋ยวไปดูเลยจะเร็วเร็วกว่าเดิมมากครับ
ต้นเล็กยังไม่ได้แต่งเลยไงมาแต่งแต่ต้นใหญ่
ฮะ
แล้วข้างล่างบางคนก็ตัดออกเลยนะ
กลัวไม่ทัน
โอ้คือต้อง
ดู ป่าตรงเนี้ย
คือง่ายๆว่าพวกนี้มันไม่ได้ยืดขึ้นแล้ว
แถวนี้เห็นมีฝาแหวมันตัดเหลือแค่นี้
ครับ
เหลือ7 เดือนมันเลาะ
ส่วนใหญ่ก็จะเล็มๆตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มันหนักปลายไงครับ
อืม
ใช่เพราะว่ามัน
ถ้ามันหนักปลายมันก็ลงละ
เขาอธิบายว่าแตกยอดเร็ว
ใช่มันหนักปลายด้วย
ครับ เพราะมันลดการที่ว่าจะต้องมาเลี้ยงตรงนี้ครับมันก็จะ
อ๋อก็แต่งใบ
ใช่
ไป
ใหญ่ เม็ดที่มาเลี้ยงใบแก่
เพราะใบมันก็
เล็มๆสักนิดนึง
อ๋อค่ะค่ะอ๋อตรงนั้นเอง
เหมือนกันตรงนี้พอเราไม่เล็มพอมันออกมาใหญ่มันก็ดันทำให้ตั้ง
เออ อ๋อค่ะ
เนี่ยจะขากลับเยื้องๆกับวัดหนองมะค่าขวามือ เขาแต่ง ต้นเขาโตดีนี่
นมมะค่าฝ่ามือ
หมอน
มาขวามือใช่ไหมครับ
ถ้ามานี่อยู่ซ้ายนะ
หนองมะค่า